สวัสดีครับ พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสู่ทุกคนครับ มื้อนี้ ผมอาจารย์คมครับ ออกมานั่งเล่นอยู่ทุ่งนา มานั่งเสริมเย็น เพราะว่ามันเข้าหน้าแล้งแล้ว แต่ว่าลมบ่รวงกับพี่น้องครับ เลยเอาบักฮุ่งสุก มานั่งกินนำกับ แตงโม มาเด้อพี่น้อง มากินบักฮุ่งสุกกับแตงโมนำกันครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศ สุผู้สุคนนั่นละแฟนคลับของช่องอาจารย์คมเคียวไขศรีครับ มากิน บักฮุ่งนำกัน แตงโมนำกัน จักหน่อยก็ได้ซุปผักติ้วพี่น้องครับจักหน่อยผักติ้วออกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ดอกจาน แดงจึงครึ่งครับ มีหอดสีเหลืองครับ ดอกจานพี่น้อง ดอกจานมีหอดสีเหลือง สีส้มสีแดง ผมบ่ทันเห็นตั้งแต่สีเขียวกับสีม่วง <laughs> พี่น้องครับมานั่งอยู่สี่กะ คิดพ้อคำอิสานเก่าๆครับ สมัยปู่ย่าตายายเฮาเว้ามาครับ สมัยปู่ย่าตายายเพิ่นเว้ามาสมัยอีพ่ออีแม่เฮาพุ่นละเว้ามาครับ มื้อนี้ก็เลยสิมา ย้ำคำอิสานให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะครับคำอิสาน มันเป็นคำที่ น่าฮัก เป็นคำที่ ถ้าเฮาบ่ย้ำบ่เว้านะครับ คนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่ก็ สิ ให้เจ้ามาขายผสมเขียวหวานบ่ คนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่ครับก็สิบ่ฮู้เด้ว่าคำนี้แปลว่าจั่งใดมาจั่งใดครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาฮู้จักคำภาษาอิสานคำว่า หยังดีพี่น้อง เอาคำว่า ตีพญาครับ ตีพญา ถ้าบอกภาษากลางภาษาไทยก็สิว่า ตีพญานะครับ คำว่าตีพญาพี่น้องครับ อันนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีความหมายในตัวของมันอยู่ครับคำว่าตีพญา คำว่าตีพญานี่ต้องใส่ให้มันถือลักษณะครับพี่น้องครับ ต้องใส่ให้มันถือลักษณะ อย่าไปใส่กับแนวอื่นครับคำว่าตีพญาเนี่ยอย่าไปใส่กับแนวอื่นพี่น้อง มิฉะนั้นเดี๋ยวผมสิเว้าให้พี่น้องฟังครับ คำว่าตีพญาเนี่ยนะครับ <coughs> ยกตัวอย่างพี่น้อง ยกตัวอย่าง มีผู้บ่าวผู้สาวคู่หนึ่งครับ มักกันใหม่ๆ ย่างเข้าไปในสวนครับ ย่างเข้าไปในสวน ในสวนก็ปลูกหลายอย่างเด้ ปลูกบักสีดาแน่ บักเขียบแน่นะครับ พอดีพากันย่างไปใกล้ๆต้นบักเขียบ บัดนี้บักเขียบมันสุกครับ บักเขียบมันสุก หน่วยบักเขียบมันสุกจนสิโยด จนขวัญสิหล่นตกลงใส่ดินแล้ว ผู้สาวก็เลยว่า เอ้ย อ้าย เห็นบ่น่ะ บักเขียบตีพญาอยู่พุ้นนะ คำว่าบักเขียบตีพญาอยู่นี่พี่น้องครับ ก็คือว่าบักเขียบมันสุก มันแตกตีออกคักแล้ว มันสิโงยแล้วครับ มันสิเละแล้ว อ้ายไปขึ้นบักเขียบมาให้เขาแหน่ มันสุกแล้วตั๊วน่ะ จนตีพญาแล้วพะนะ ผู้บ่าวก็เลยขึ้นบักเขียบ หาแนวกอบักเขียบลงมาให้ผู้สาว อันนี้คือคำว่าตีพญาครับพี่น้องครับ เป็นคำน่ารักน่ารักนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเว้าว่าตีพญานี่ครับ ให้เฮาเข้าใจว่าเขาเจ้าเว้าหาบักเขียบอย่างเดียวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ